สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกลางกับพี่เป้นะคะ วันนี้ลุงพลไม่อยู่นะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่นิ่ม แม่ผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะคะ ก็มาช่วยรับแขกกันวันนี้นะคะ
ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่
นี่นะคะ นี่ฮะเพื่อนว่ามาซอยรับแขกเนาะค่ะมื้อนี้แขกมาหลายเนาะค่ะ แต่ว่าลุงพลกับป้าแตนบ่อยู่เนาะค่ะก็แม่มี เหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ แม่แม่ผู้ใหญ่แล้วก็ แม่รองนะคะ ซอยกันรับแขกในมื้อนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมื้อนี้แขกหลายค่ะมื้อนี้
กดไลค์กันกดไลค์เลยกดไลค์ให้กันนะ
นี่นะคะ มาจากไหนกันคะ
มาจากหมกครับ
จ้ะ
หมก
นี่นะคะเพื่อนก็ได้ซอยกันรับแขก นิ่งๆให้ดูจืด โอเค นะคะ นี่นะคะ ไม่นี่ก็ถือว่าแขกหลายนะคะคึกคักนะคะคึกคัก มีสองสาวเนี่ยนะคะมื้อนี้รับแขกนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พอผู้ใหญ่นำนะคะ
เอาเลขอะไรดีครับผู้ใหญ่ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดไม่มีหรอก
เฮ้ย
ได้มาแต่ใส่ผู้ใหญ่เดี๋ยวค่ะ
เขาก็เขาฝากมาให้ก็เอารับ
เป็นบ่
คนฝากมาให้นะคะ
ฝากให้หนึ่งห้าเจ็ดก็
หนึ่งห้าเจ็ดบ่
ใช่ค่ะร้อนมากค่ะวันนี้
ก็ได้หลายใบแล้วเด้อ
อ๋อหนึ่งห้าเจ็ดมาพี่ โอ้โห เยอะนะคะนี่
เออนะ โอ้
ห้าเจ็ดที่ผู้ใหญ่
ทั้งหมดเลยเป็นบ่ค่ะ
ขึ้นใจเลยนะคะเลขนี้
โอ้ ออกงวดนี่ละปังเลยเนาะเฮา
ปังเลยนะคะคุณเป้
สลองอย่างนี้ต้องสลองแล้วนะคะดี หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ โอ้หลายใบด้วยพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ
พ่อไปถ่ายดิไปถ่ายกระป๋อง
ยาสิคือเมื่อเช้านี่เห็นยางเวอยางเวิร์นอยู่ได้ล่ะ
เสียงมาลงนะพี่นะ
นี่นะ
รูปหนึ่งรูปหนึ่งโอเค
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้แนะนำตัวเพิ่นอายเพิ่นดำเนาะ
เขาทำ
นี่นะคะ
ปลาบุญจิ้นล้อเลียนอยู่ด้วยวันนี้
เป็นรับแขกซอยกันนะคะ
ตำบักฮงบ่ตำบักฮงยี่สิบจานว่ะ เป่าปุ้นจิ้นจะทำยังไงไปทำยังไงอ่ะจานละยี่สิบบาทวะซ่า เฮ็ดไปทั่วที่คนนี่ก็ได้บ่อึดอันเฮ็ดเนาะยายพา
นั่งลงลูกนั่งลงนี่นี่นี่ไอ้ข้อ แล้วมานั่งกับป้านี่มา พ่อครับ